สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะ พายุเข้านะ ฝนตกตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วนะ ยังไม่หยุดนะ นะครับ วันนี้มี power amp นะครับ HONic นะฮะ HONic เป็น power amp ไทยนะฮะ เอ่อ Big แปดร้อยนะฮะ ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แปดร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์นะ ข้างละ สี่ร้อย วัตต์นะ ข้างละ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็สภาพก็สมบุกสมบันนะครับ ทำสีนะฮะ ฝาบนนะฮะ ทำสีมาแล้วนะฮะ ฝาบนทำสีมาแล้วนะ นะครับ ด้านข้าง ฝาด้านข้างมันถอดได้ก็ทำสีมาแล้วเหมือนกันนะนะครับ เนี่ยนะครับ ฝาด้านข้างตรงนี้นะนะครับ นี่นะครับ ทำสีมาแล้วนะฮะ แล้วก็ฝาด้านบนก็ทำสีมานะฮะ เครื่องนี้เดิมๆนะ ไม่เคยซ่อม อาจจะมีซ่อมเล็กน้อยนะฮะ ซ่อมเล็กน้อยก็อาจจะเป็นพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวก อ่า พัดลมพวกอะไรอย่างนี้นะ นะครับผม นะครับ น่าจะเปลี่ยนพัดลมมานะครับ นะครับ เพราะพัดลมไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ตอนนี้ผม standby เครื่องไว้นะครับ ก็มีทำสีตัวฝาเครื่องนะฮะ ก็ฝาบนนะ ก็ทำมาเหมือนกันนะครับ ก็ อ่า เครื่องนี้นะครับ แปดร้อย วัตต์นะ เดี๋ยวราคาผมบอกก่อนแล้วกันนะ บางคนบอกว่าทำไมมาเม้นบอกว่าทำไมผมบอกราคาไม่อธิบายก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนเขาตั้งงบไว้เท่าไหร่นะ บางทีเรา เราเกินงบเรา เราก็ไม่อยากดูต่ออะไรประมาณนี้เนาะ นะนะครับ ผมก็เลย อ่า ราคาตัวแท่นนี้นะฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ แท่นนี้นะฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง นะครับ ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า น้ำหนักตัวเครื่องก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โลนะครับ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โลนะ ผมจำไม่ ไม่ค่อยได้แต่หนักนะ เพราะ เพราะว่าเป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะฮะ ตัวนี้นะฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อ่า ลึกนะฮะ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งนะฮะ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งไม่รวมหูนะ ไม่รวมหูนะ นะครับ ไม่รวมหูนะครับ อ่า ด้านหน้าก็มันน่าจะมีสติกเกอร์ติดนะครับ ผมพยายามเกะออกอยู่ไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ นะครับ เป็น Power Amp HONic Big แปดร้อย นะฮะ น่าจะ Big เนาะ ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็หูก็ยังเลี่ยมๆอยู่นะครับ ยังสวยๆอยู่นะ หูตัวนี้นะ นะครับผม นะครับ คาปาสองลูกนะฮะ คาปาสองลูก ที อาร์ ข้างละสามคู่นะฮะ อ่า กระแสก็หม้อแปลงก็แยกซ้ายขวาอิสระนะฮะ หม้อแปลงแยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ก็ตัวเครื่องก็ยาวใหญ่นะ น้ำหนักก็ประมาณ ยี่สิบ โลได้นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผม มีเป็นสัญญาณแจ็คสัญญาณเป็น jack phone นะฮะ jack phone นะฮะ มี speakon ให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะดีกว่าพวก เอ็กซ์ แอล นะฮะ พวกตระกูล เอ็น พี อี นั่นเองนะครับ ก็มีขั้วดำแดงนะครับ มี jack phone มี สวิตช์นะครับ กด mono stereo bridge อะไรก็ว่ากันไป มีปลั๊กไฟเป็นแบบถอดได้นะฮะ นะครับ เป็นฟิวส์นะฮะ ด้านหลังก็จะมีสีมานะครับ สีมาตรงนี้นะฮะ ทำสีมาตรงนี้นะครับ ก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะข้างในนะครับ นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ เอาไปดันอะไรได้บ้างนะครับ ก็เอาไปดัน horn ได้ เอาไปดันเสียงกลางได้ใสๆนะฮะ เอาไปขับเสียงกลางได้ใสนะ ตัวนี้ใสนะฮะ ตัวนี้เร่งดีเร่งติดมือกว่าตระกูล เอ็น พี อี ตระกูล เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ตัดง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ไฟไฟเนี่ยผมสงสัยอยู่เหมือนกันนะ ไฟกระพริบตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบตลอดเมื่อเราปล่อยสัญญาณเข้านะครับ มันจะกระพริบเลยขณะที่เราไม่เร่ง volume นะนะครับ ก็เครื่องมันก็เดิมอยู่นะครับ สายแจ็คสายอะไรก็เหมือนเดิมนะฮะ แต่น่าจะเป็นที่โรงงานมาจากโรงงานเลยนะครับ คือผมปล่อยตอนนี้ผมเปิดเพลงนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้เร่ง volume ขึ้นนะฮะ อ่า ตัวนี้มันจะกระพริบตามเพลงตลอดเลยครับ เราเอา volume ขึ้นมันก็จะเท่าเดิม มันก็จะกระพริบตามเพลงปกติ เราขึ้นมันก็จะ อ่ากระพริบเท่าเดิมนะ กระพริบตามเพลงเท่าเดิมไม่ได้จ้าขึ้น แต่เวลามัน peak อ่ะ มันตัวนี้มันจะแดงขึ้นนะครับ เม็ดบนมันจะแดงขึ้น อันนี้น่าจะเป็นกลับมากับโรงงานนะฮะ นะครับ ก็ครับแค่นี้ก็ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ถ้าไหนสนใจก็โทรเข้ามาหรือ ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างคลิปได้นะครับ เอาไปดัน สิบสอง นิ้วข้างละสองดอก สิบห้า นิ้วข้างละสองดอกได้นะครับ ก็อิ่มๆ เสียงใสนะฮะ ตัวนี้เร่งติดมือนะฮะ ก็สามารถเอาไปโมเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปเพิ่ม ที อาร์ ได้อีกคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีช่อง มันมีช่องให้เพิ่ม ที อาร์ ได้อีกคู่หนึ่งนะนะครับ เขาใส่อะไรมาให้เรียบร้อยเลย เพียงแต่เอาไปเพิ่มเพิ่ม ที อาร์ นะฮะ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ สามพันเจ็ดร้อย บาท สามพันเจ็ดร้อย บาท สามพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะฮะ นะครับ ก็ฝนตกนะ วันนี้ก็จะ test ให้ดูนะ ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เราเร่งขึ้นเร่งลง แต่ถ้าเราปิดสัญญาณเสียงนะฮะ มันก็จะ เราปิดสัญญาณจากโน้ตบุ๊กนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะดับไปนะฮะ เปิดสัญญาณจากโน้ตบุ๊กก็จะกระพริบตามเสียงเพลงนะครับ ปิดมันก็จะหายนะครับ แต่เวลามันมันคลิปมันอะไรมันก็จะขึ้นแดงๆตรงนี้นะครับผม มันก็จะกระพริบเม็ดแดงด้านบนนะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจเอาไปใช้ในวัดในวา เอาไปใช้ในนะครับ ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงเนี่ยให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากนะครับ ตัวนี้ วงจรเดียวกับตัว เอ็กซ์ แอล พวก เอ็กซ์ แอล ตระกูล เอ็น พี เอ็กซ์ แอล นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเร่งติดมือกว่า แล้วก็เสียงมันจะพุ่งกว่านะนะครับ เพราะว่า อ่า HONic เนี่ยเป็นแอมไทย แล้วเขาก็จะส่วนมากเขาจะ ถ้าจะพูดว่าก๊อปมันก็ยังไงอะเนาะนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนเหมือนค่ายเดียวกันอะครับ แอมไทยนะฮะ แล้วผมจะมาเปิดเพลงให้ฟังนะฮะ นะครับ เป็นดนตรีแห่ให้ได้ฟังรายละเอียดของเสียงนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็ อ่า จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆของแอมนะครับ ท่านไหนที่อยากเอาไปฟังก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เอาไปขับ สิบสอง สิบห้า ได้ หรือเอาไปฟังในบ้านใสๆได้ ตัวนี้เล่นกลางแจ้งได้นะฮะ เป็น power amp กลางแจ้งเลย เพราะหม้อแปลงลูกใหญ่นะนะครับ เป็นหม้อแปลงเหล็กนะนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ นะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับตัว Pro Eurotech ตัวนี้ก็น่าเล่นกว่านะ เพราะว่า Pro Eurotech สองพันห้าร้อย เนี่ย มีคอร์สในตัวก็จริงนะครับ แต่หม้อแปลงจะเป็นหม้อแปลงเทอรอยลูกกลมๆนะนะครับ ต้นทุนในการผลิตตัวนี้ต้นทุนสูงกว่าตัวโปร สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับ ตัวโปร สองพันห้าร้อย นะเขาขายกันมือสองก็ประมาณ สามพัน นะนะครับ สามพัน แล้วก็นะครับแต่ว่ามันมีคอร์สในตัวมันเป็น power ที่ใหม่กว่าก็จริงแต่ว่าตัวนี้ถ้ามือแรกตัวนี้ราคาสูงกว่าเพราะว่าอะไหล่มันต่างกันนะครับอะไหล่มันต่างกันแล้วก็น้ำหนักเครื่องนี่มันต่างกันมากนะครับนะครับน้ำหนักเครื่องก็ต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับโปรยูโร สองพันห้าร้อย น้ำหนักเครื่องน่าจะประมาณสิบกว่าโลแค่นั้นนะครับไม่เกินสิบห้านะครับเพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงกลมมันจะเบานะครับ ตัวนี้ก็หนักนะครับประมาณน่าจะสิบเก้าโลหรือยี่สิบโลได้นะครับสิบกว่าโลแน่นอนนะตัวนี้เพราะว่ามันหนักอยู่นะครับเครื่องก็หยาบนะครับเอามาฟังเพลงกันนะผมเป็นดนตรีแห่บรรยากาศฝนตกผมก็จะเปิดลายดนตรีแห่เบาๆคลอๆดูนะ นะครับผมก็จะปล่อยสัญญาณมานะฮะ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยน volume ให้ใหม่นะฮะเพราะว่า volume ตัวเดิมมันก็จะเวลาเร่งสุดมันก็จะมีคอกแคกผมเปลี่ยน volume ให้ใหม่นะเปลี่ยน volume ให้ใหม่เลยนะครับค่าค่า สิบ เค เท่าโรงงานนะเปลี่ยน volume ให้ใหม่นะครับ ก็เสียงดีนะฮะให้กำลังขับที่ใสนะนะครับตัวนี้แปดร้อยวัตต์นะครับเพียง สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแต่ก็จะมีตำหนิตรงสีตรงอะไรนี่แหละนะครับที่ทำมานะครับแต่ถ้าซื้อไปใช้งานจริงๆอ่ะคุ้มเพราะว่าถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ตระกูล เอ็น พี อี อ่ะเสียงมันจะไม่พุ่งแบบนี้นะครับเสียงมันจะไม่พุ่งอ่ะคือผมเคยใช้แล้วมันไม่ค่อยพุ่งนะครับเสียง แต่ตัวหน้าขาวของ เอ็น พี อี เนี่ยก็ดีอยู่นะครับก็ดีอยู่แต่ว่ามันจะมันจะแบบว่า คือเวลาเร่งอ่ะมันไม่ไม่ติดมืออ่ะเหมือนตัว HONic อะนะครับ HONic อ่ะเร่งติดมือทุกตัวนะครับ HONic เร่งติดมือทุกตัวเพราะว่าเขารู้สึกว่า gain ขยายเขามันจะสูงนะเขาแต่ง gain มาสูงนะครับ